เพลงสารวันลำวงด้วย
ที่สำคัญที่สุดเพลงนี้เนี่ยพ่อเขาเก็บเกี่ยวมาจากเพลงจริงๆที่ชาวบ้านเขาร้องกันทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแม่น้ำโขง เอามารวมกันแล้วก็เนรมิตขึ้นมาเป็นเพลงสารวันลำวง
ครับผม
ต้นฉบับเดิมคือศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ครับ
แต่วันนี้เราจะมาฟังไหมเนาะ
ครับผม
เอาแล้วครับจะสนุกสนานแบบไหนในรูปแบบของไม้พิรมพร
ได้ สารวันรำวง
ครับ
โอ้ แล้วพันโอ โอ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  โอโอ โอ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  โอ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 ละนา น้อยอ่อนแอนแม่นมิ่งสาวสวรรค์สารวันตาคม สง่าสมทนอนอง ชาชา เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงน้อยสารวันเอ้ย เตี้ยลงแล้วฟังพี่สิเดียวเพลงเออเออเออเอละนา พระพลึงกำลังช่อใหม่ปลูกเอาไว้อยู่ในแดนดงรูปหล่อเขาออกมาโค้งรำวงรำวงสารวัน สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันเอ้า
สารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน
ลุกขึ้นก่อนสารวันเออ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  ลุกขึ้นแล้วอายขอเว้าสาวถามบ้านเจ้านั้นอยู่ที่ใดลูกสาวไผ่สร้างผู้งามปานแต้มสองพวงแก้มสีชมพูอ่องตองพี่เขาฝากหักน้องเพราะได้บ่ ละนางเออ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 ละนาง สารวันเดินหน้าเอ้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน
สารวันเดินหน้า สารวัน
เดินหน้าหน่อยสารวันเออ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  เดินหน้าแล้วห่างตาซ้อนเล่นหน่อยเจ้าผู้สาวร่างน้อยลอยหน้าต่อไป รำไกลๆใจจะขาดร้อนร้อนอรชอนเอวบาง หาทางดังหงฟอน ชาชา สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวันเอ้า
สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวัน
ถอยหลังน้อยสารวันเออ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  ถอยหลังแล้วขอเชิญรำต่อเชิญแม่เชิญพ่อมามวนน้ำกันสารวันนี้รำขึ้นรำลงลุกขึ้นแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังถ้าบ่ระวังก็แอวเคล็ดดอกพอโอ้ โอ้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 เอละนา ชาชา สารวันเตี้ยลง เตี้ยลงเตี้ยลงสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวัน สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวัน
ช่วงหน้าถึง